โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ค่ะ ถอยไปหน่อยค่ะ ถอยไปหน่อยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิชญาน้อยศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 นะคะ ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เอิญก็จะมาแนะนำวิธีการ New Normal ง่ายๆนะคะสำหรับแบบทั่วไปนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะ ในการดูแลตัวเองในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ค่ะสำหรับสิ่งแรกนะคะที่เราต้องมีนะคะก็คือแมสค่ะ จะเป็นแมสธรรมดาหรือว่าเป็นแมสผ้าก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแมสผ้านะคะ เวลาใช้เนี่ยเราก็ควรจะซักด้วยน้ำร้อนแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะคะ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อไวรัสค่ะ และอย่างที่สองนะคะ ในการออกจากบ้านนะคะ เราควรจะต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ แต่ว่าการล้างมือเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำได้ทุกที่ใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็คือแอลกอฮอล์เจลของเรานะคะ เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยที่เราจะใช้นะคะ ก็ต้องมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์อย่างน้อย 70% นะคะ แล้วก็วิธีการล้างเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ แค่เรานะคะบีบใส่ฝ่ามือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถูนะคะ ให้ทั่วฝ่ามือแล้วก็หลังมือแล้วก็ ข้อมือนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยแห้งเองนะคะ ไม่ควรไปเช็ดกับผ้าหรือว่าทิชชู่นะคะ ก็จะทำให้แอลกอฮอล์เนี่ยหายไปกับสิ่งที่เราไปเช็ดค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ถ้าทุกคนมีเนี่ยก็จะดีมากเลยค่ะ เป็น face shield นะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เราก็จะใส่ป้องกันละอองน้ำลาย หรือว่าละอองลมหายใจของคนอื่นที่จะมาติดได้ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้มีการประกาศปิดนะคะ ในการใช้ฟิตเนสแล้วก็สวนสาธารณะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเว้นระยะห่างนะคะ หรือที่เราเรียกว่า social distancing นะคะ ก็คือการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยอย่างน้อย 2 เมตรค่ะ แต่ถ้าเป็นการออกกำลังกายนอกบ้านเนี่ยควรจะเว้นระยะห่างอย่างน้อย 5 เมตรค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราหายใจแล้วเราเหนื่อยหอบเนี่ยนะคะ เราจะหายใจแรงขึ้นแล้วละอองของการหายใจเนี่ยก็จะมีระยะทางที่ไกลขึ้นค่ะ แล้วก็การใส่แมสเนี่ยในการออกกำลังกายเนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีวิธีการ New Normal ในการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะเข้าไปกด subscribe นะคะ ช่อง MUSS Channel นะคะใน YouTube แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนนะคะว่าช่องนี้นะคะ วันนี้มีการออกกำลังกายแบบไหนนะคะ แล้วว่าช่องนี้นะคะก็ยังสามารถออกได้ทั้งวัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ทำงาน แล้วก็วัยผู้สูงอายุด้วยค่ะ ก็ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปสาธิตการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เราก็จะมาเป็นการสาธิตการออกกำลังกายง่ายๆแบบ New Normal ที่บ้านนะคะ ทุกคนสามารถทำตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ โดยการเข้าง่ายๆนะคะ เข้า YouTube เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดค้นหานะคะ แล้วเข้าที่ MUSS Channel ค่ะ นี่นะคะก็จะมีตอนให้เราเลือกนะคะ แล้วแต่เราอยากจะเล่นอันไหนเลยค่ะ แล้วก็กดนะคะ ดูกันเลยค่ะ
1 2เริ่ม 4เริ่ม 6เริ่ม 3 4 5 6 8เร็วหน่อย ว่า 2 3 4 5 6 7 8 10 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนออกกำลังกายแบบแป๊บเดียวแต่รู้สึกว่าได้เผาผลาญแคลอรี่มากเลยนะคะ ค่ะเหนื่อยๆอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องสั่งของกินออนไลน์ใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะพบกับผู้คนนะคะทำให้เราเนี่ยทำการ social distancing เนี่ยได้ยากค่ะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะวันนี้เราจะกินอะไรกันดีค่ะมีทั้งแอป Line Man แอป Grab แอป Food Panda นะคะรวมถึง 1112 Delivery นะคะโอ้โหน่ากินมากค่ะ เดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในช่วงของโรคระบาดโควิด -19 นะคะก็อยู่บ้านเบื่อๆเหงาๆนะคะก็ลองมาออกกำลังกายออนไลน์กันได้นะคะง่ายๆที่บ้านใช้พื้นที่นิดเดียวค่ะก็จะได้สนุกสนานกับครอบครัวแล้วก็ใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็จะได้แข็งแรงกันทั้งบ้านเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พักก่อนทำเหมือนไม่กลัวโควิด ออกมาเดินชิคชิคก็คิดว่าคงไม่ติดเหรอพักก่อน แค่อยากให้เธอได้พักผ่อนไม่อยากหลอนอยู่โรงพยาบาลก็กลับบ้านไปนอนนอนนะ แม่บอกให้เธอพักผ่อนอย่ามัวแต่เที่ยวมัวแต่แรดแวดแวด